เอฟ ซี บัตรดีเจ๊เอี้ยงครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องอยู่ทางบ้านนำ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ สวัสดีแฟนคลับ <coughs> ผู้อยู่ทางบ้าน
ค่ะ
มื้อนี้หาตัวเด่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศใหม่
เอ่อ เอ่อมื้อนี้มันก็วันที่สามสิบอ่ะยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามมื้อเอ่อมื้อนี้เจ๊เอี้ยงจะเน้นไปที่ล่างให้ค่ะ
ก็เน้นบ่
อ่าเน้นค่ะเน้นล่าง
อืม
อ่าถ้าผิดถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอ่าเขาก็ไปเบิ่งสูตรที่ว่ามันมาตัวไหนมันจะมาสี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะอ่าเขาก็ไปจับเบิ่งที่ห้ามันมีอย่างที่ศูนย์มันมีอย่างที่หนึ่งมันมีอย่าง
อ่า
อ่าเขาจับมาได้ก็เห็นได้เป็นสี่ตัวแบบนี้แหละค่ะ
อ๋อ
อ่าก็วิเคราะห์ไปตามหวยสูตรค่ะเพราะว่าสูตรอ่าสี่ตัวเขามีค่ะ
อ่า
อ่าเขาก็จะลงเป็นอ่าตามตามหวยถ้าในสี่ตัวนั้นบ่มีก็สิบ่มา
อืม
เพราะว่าทุกงวดก็ต้องไปเช็คในสี่ตัวนั่นแหละเพราะว่าคันเขาปล่อยหลักใดเขาก็ไปเบิ่งหลักนั่นค่ะ
อืม
อันนี้จะแยกไปเบิ่งหลักศูนย์อ่าหลักห้าหลักหนึ่งค่ะ
มือมาใส่กัน
แมนเอามาเบิ่งใส่กันล่ะตัวใดมันตรงกันเขาก็เอาค่ะตัวใดบ่มีเขาก็บ่ต้องเอาค่ะ
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นเน้นล่างอ่าสู่สัญจรค่ะ
ล่าง
แต่ว่าเขาสิสู่สัญจรไปได้บ่อันนี้ถ้ามันหลุดจังใดก็กราบขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับงวดนี้อ่าบ่ต้องเล็งไปหลายขนาดนั้นเลยค่ะงวดนี้น่ะ อย่าอย่าเฮาตกล่องเนาะ
เพราะว่าเป็นแนวทาง
แม่นเอาเป็นแนวทางค่ะสำหรับท่านผู้ชมอ่ามักก็จะคอยหยิบจับค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ
ก็ก็
อ่าเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ
ผมว่าเป็นแนวเบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องเอฟ
ค่ะเบิ่งเป็นแนวทาง
ซีทุกท่าน หลายๆเอาง่ายๆว่า หลายๆคู่ตัดดับแล้วตัดออกไปแล้วมันจะเหลือเจ้าตัวตัวเด่นล่าง
ค่ะ ค่ะ
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าอันนี้เน้นล่างกันบนค่ะ
ฮะ
อันนี้เน้นล่างค่ะ
นี่ล่าง
เน้นล่างแต่ว่าอ่าผู้ใดอ่าบ่เสียมันกับกันบนนิดนึงค่ะ
อืม
กันบนเน้นล่างกันบนค่ะ
ล่างกันบน
อืมอ่าผิดถูกจังไดก็ขอโทษขออภัยค่ะอ่าถ้าเขาว่าชอบก็ไว้ทางงวดหน้าค่ะไว้ทางรุ่นงวดหน้าอ่างวดนี้ก็เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้ หรือว่าท่าน
งวดนี้งวดนี้เป็นสัญจรนะ
แม่นเป็นสัญจรเขาก็บ่ต้องไปหยิบจับหลายกันนั่นนะคะเด้อ
เอาง่ายๆเคยเคยซื้อหลายจะลดลง
อ่าเคยซื้อหลายใบก็ลดลงค่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาก็บ่รู้ว่ามันจะออกแบบใดแต่ว่าตามธรรมเนียมถ้าออกมันจะออกเลขแปลกๆค่ะ
อ๋อ นี่แปลกๆเลยดิ
เลขแปลกๆแต่ว่าเจ๊เอี้ยงก็มีเลขแปลกๆให้ค่ะ
อ๋อ
เอ่ออาแทนออกแปลกๆแน่ที่เขาบ่คาดว่าฝัน
อืมเลขสู้สัญจร
เลขสู้สัญจรค่ะ
มันนี่ซี่คู่เขียนแขน เป็นบอก
สี่คู่ห้าคู่มาดูค่ะมีห้าคู่
อ๋อ เอาไปดูตัวเลขครับพี่น้องเอฟ
ตัวที่ตัวเอาตัวที่เจ้าของชอบนะคะเด้อ
ซี นี่ครับพี่น้อง
เห็นบ่
เอฟ ซี
มืดไหม
บอกเห็นอยู่
อ่า
เห็นอยู่พี่น้อง
ถ้าสำหรับศูนย์อ่าตัวนี้ ตัวนี้ถ้าจะกลับกลับเอาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอ่าการกลับกันอย่างนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม สิวิเคราะห์เอาค่ะ
อืม
เอ่อสำหรับศูนย์ห้านี่ศูนย์มันจะมาที่ศูนย์ห้า
อ่า
อ่ามันจะเป็นศูนย์สองศูนย์อย่างแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบแต่ว่าจะยังจับมาใส่ห้า อ่าศูนย์นี่คือเลขลับห้าล้านเนาะอาจารย์แหละ
อ่า
อ่าส่วนห้านี่เป็นอ่าสิบล่างของเจ๊เอี้ยงมาที่ห้า
อ่า
อ่าส่วนหนึ่งนี่เป็นเลขที่เจ๊เอี้ยงชอบเราลงคลิปไปแล้วเมื่อเจ้านะคือว่าเขามักชอบหนึ่ง ประมาณหนึ่งมันจะบ่มีในสูตรใดก็บ่มี แต่ว่ามันฝันเห็นน้ำดูก็เลยว่าถ้ามันเป็นสูตรสัญจรที่เป็นหนึ่งไปถ้าเป็นหนึ่งนะคะในตัวกันค่ะ
อืม อืม <coughs>
เอ่อไปที่ ห้าศูนย์
อ่า
ห้าเก้า
อ่า
อ่าห้าเจ็ด จะเป็นได้แค่สามชุดนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นแค่ได้แค่สามชุดแต่ว่าจะเอี้ยงกับเน้นที่ชุดใดคือห้าศูนย์กับห้าเก้าที่ขีดเส้นใต้ไว้ค่ะ สำหรับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นศูนย์ก็จะอยู่ที่ศูนย์ห้า
อ่านี่แหละค่ะเขาก็มาจับแต่กันเป็นที่ศูนย์ห้าคือเราค่ะ
ถ้าเป็นห้าเดียวเนี่ย
ถ้าเป็นห้าก็เป็นห้าเก้าห้าศูนย์ห้าเจ็ดคือเรา
อืมแต่ว่าขีดเส้นไว้ก็คือห้าศูนย์และห้าเก้า
แมน แต่ว่านอกเหนือจากห้านี่ศูนย์นี่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชอบแล้วค่ะเด้อ
เออ
เพราะว่าเป็นหลักเขาเป็นหลักให้แล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง เลขสูตรสัญจรจะยังค่ะอันที่สิบสิบห้าสิบเก้าค่ะ
หนึ่งศูนย์
อันนี้ชอบจะคอยตามแล้วค่ะเด้อ
อืม
ส่วนของเจ๊ยังที่มีห้าศูนย์ห้าเก้าห้าเจ็ดจะมีสามตัว
อืม
อันนี้ก็เน้นแล้วค่ะ
อ่า ตัวเน้นก็จะมีห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าเก้าค่ะ
ส่วนห้าเจ็ดเป็นตัวรอง
อ่าห้าเจ็ดนี่คือลองไหมค่ะเพราะว่าในสูตรสี่ตัวมันมีเด้
อืม อืม
อ่าในสูตรสี่ตัวมันจะมี อ่าบอจับสี่ใส่มีสี่สี่คือสี่ดับ ส่วนหนึ่งศูนย์สิบห้าอ่าสิบเก้านี่เป็นเลขกันสูตรสัญจรค่ะ
อืม เป็นการสู่สัญจร
แมนท่านไหนชอบก็หยิบจับถ้าท่านบ่ชอบก็ดูไว้เฉยๆจะแคปหน้าจอไว้เบิ่งว่าอ่าหวยออกแล้วจะเอี้ยงตายบ่
เอาง่ายๆว่าก็คือเอาล่างมามาตัดพี่น้อง
ค่ะเอาล่างมาตัดเลยค่ะ
<coughs> ล่างมาตัดจับคู่แข่งๆเหลือสี่คู่ห้าคู่
ค่ะ ค่ะเหลือเหลือเหลือสี่เหลือสามคู่นี่ อ่าตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกัน ศูนย์ห้ากับห้าศูนย์เป็นตัวเดียวกัน
อืม
อ่า อ่าแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ
มือตัวเลข แคปหน้าจอพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
รูปแบบแนวทางครับพี่น้องนี่ครับเขียนแขน แล้ว
ส่วนหลักใดที่เป็นเก้าแล้วเนาะอาจารย์แหล่เนาะ หลักใดที่เป็นเก้า
ระวังหกนั่นเลย
ถ้ามันเป็นหกก็ขอโทษขออภัยนะคะเด้อสิบเก้าเนี่ยเป็นสิบหกเนี่ยก็ขอโทษขออภัยกันแล้วแต่อ่าบุคคลจะพลิกแพลงเอาค่ะ
อืม แต่ว่าจับคู่ก็มีหาศูนย์หาเก้า
ห้าเจ็ด
ตัวเน้นเลยพี่น้องเอาง่ายๆว่าตัวเน้นเลยมีอยู่หาคู่
ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
เน้นเลยเน้นล่างมีหาคู่
ค่ะมีเท่านี้ค่ะ
มันนี่เหลือหาคู่ แต่มันจะเป็นเหลือจะคู่พี่น้องเพราะว่ามันหลายคู่ไม่ได้จับคู่มากกับมันหน่อยๆตัวเนาะ แขนเข้ามาแขนเข้ามาคอนเขาคอนเขามือนี่เหลือหาคู่สู่สัญจรพี่น้อง
ค่ะ แมน
แคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้องเลือกเอา
ค่ะแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ
รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเจอย่าง
เดี๋ยวมื้ออื่นจะเอียงจะ เน้นบนเลยเนาะมื้ออื่นเนาะ อ่าบนให้ อันนี้ล่างค่ะ
มันนี้ล่างไปสักวัน
ค่ะ
ตอนแรกล่างมารับหาล้าน รับหาล้าน
มาที่ศูนย์
มาที่ศูนย์
ค่ะที่ศูนย์ค่ะ เอากระจับโยนไปใส่ที่ห้าค่ะศูนย์
อ๋อ อันใดสายวิ่งสายรูดก็
ค่ะ
วิ่งก็คือวิ่งศูนย์และวิ่งห้า
แม่นแต่ว่าเราก็มั่นใจของเราได้ค่ะศูนย์วันนี้น่ะ
อ่า
แต่ว่ากระแสศูนย์น่ะบ่ค่อยมี แต่ว่าเราก็ว่าเรามั่นใจของเราค่ะสำหรับรับห้าล้านค่ะ
อ่า อ่า
สำหรับรับห้าล้านเราเราว่า
น้ำมันใจของเรา
มั่นใจของเราแม่น สำหรับอาจารย์ที่รับห้าล้านเนี่ยค่ะ
อืม
มั่นใจศูนย์ของเรา
พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
ค่ะ
ทั้งสองเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางจะอย่างเป็นแนวทาง
ค่ะ
รูปแบบแนวทางก็คือเอาง่ายๆว่าจับเน้นบนมาตัดเหลือสี่คู่หาคู่
ค่ะเป็นลาง
เออล่าง
<laughs>
เน้นล่างมาจับ
เน้นลางค่ะ
เอาล่างมาจับ
ค่ะ
เหลืออยู่สี่คู่หาคู่พี่น้อง
ค่ะ
หยอกเข้ามา มันจะเหลืออยู่บ่หลายครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจากหลายๆคู่เนาะ
เอาค่ะซื้อบนซื้อล่างกันบนค่ะ
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง
ค่ะ
รูปแบบแนวทางพี่น้องแคปหน้าจออีกทีนึงครับ
อ่าแคปหน้าจอไว้บนค่ะ
ศูนย์
เมียน
ศูนย์ห้าไอ้ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าเก้าห้าเจ็ด อ่าเลขกัน อ่าสิบสิบห้าสิบเก้าค่ะ
อืม อ๋อโชคห้าหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านไปพิจารณาเอาทั้งสองเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี มักกับจะเอาน้ำบ่มักกับผ่านมือเพื่อความบันเทิงไปสั่นละครับพี่น้อง เอฟซี
ค่ะค่ะแมนแมน
ทุกท่านเนาะ <coughs> ส่วนเก้าพี่น้องก็กลับหัวเอาไว้น้ำแน่
ค่ะ
เก้าก็พก
อ่าสิบเก้าอาจจะเป็นสิบหกบางคนจะมักสิบเก้ากับกันสิบหกค่ะ
อ่า
อ่าห้าเก้านี่ก็กันห้าหกแต่ว่า อ่าตามสูตรแล้วหกนี่ดับล่าง แต่ว่าเขาก็บ่แน่มันอาจสิมาเขาก็บ่รู้ค่ะแต่ว่าของแบบนี้บ่มีไผรู้ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
อาโชคข้ามานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบรรยากาศข้างหลังเจอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
ค่ะ โอ้ยจัดฉากนี่ทั้งวันเลยนะค่ะจัดฉาก
หาหมองนางหมองเศร้า เพราะว่า เอาข้างนอกปรับมันได้ปรับอันนี้ก็ปรับห้องสตูดิโอใหม่เขาว่า
<laughs>
อาโชคห้าหมานตัวนี้เป็นเราอ่ะ
อืม
อ่ะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานไปทำแน่
ค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติงติงไว้น้ำได้พี่น้องอีกกระดิ่งติงติง กดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆจากทางทีมงานครับ
แม่น แม่น
พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ